สวัสดีค่ะ พบกับชีวิตติดดินใน Germany กันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้อยู่ที่ฤดูการเพาะปลูกนะคะ ฉะนั้นเราก็จะคุยกันเรื่องการเพาะปลูกกันบ่อยหน่อยนะคะเพื่อนๆ
29.
เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าในต่างประเทศนั้นบางประเทศเขาไม่มีต้นมะพร้าวนะคะ แต่เขาเอาขุยมะพร้าวที่ไหนมาใช้ในการเพาะปลูก วันนี้หน่อยจะมารีวิวให้ชมค่ะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามี ขุยมะพร้าวนะคะ แบบสำเร็จมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีทำทำยังไงนะคะ อันนี้เขาจะมีขายอยู่ตามซุปเปอร์มาร์ทหรือไม่ก็ตามร้านวัสดุก่อสร้างในแผนกเพาะปลูกนะคะ แผนกต้นไม้ดอกไม้นะคะ พืชผักนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแห้งมานะคะ นี่นะคะเขาจะมีบอกว่า Kokosblumenerde ก็คือขุยมะพร้าวสำหรับไว้ปลูก พืชผักนั่นเองนะคะเพื่อนๆแต่เขาอัดเป็นแท่งมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เขาก็จะมีวิธีบอกว่า Es gibt mit 3 Liter Wasser ein Volumen นะคะ ก็คือเราใช้น้ำนะคะ 3 ลิตร ใส่ลงไปตามรูปเลยนะคะเพื่อนๆก็ตัดถุงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปลิตรแรกก่อนนะคะ แล้วก็คนๆๆให้เข้ากัน พอสักพักสัก 5 นาทีหลังนะคะ เราก็จะเติมอีก 2 ลิตร เพิ่มเข้าไปก็จะได้ดินที่ใช้ ในการเพาะปลูกประมาณ 10 ลิตรนะคะสำหรับ 1 ก้อนนี้นะคะ นี่นะคะ วิธีทำข้างหลังเขาจะมีบอกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขาก็จะบอกหมดเลยนะคะ ดินนี้ก็ เป็นดินที่เขาใส่ปุ๋ยมาเรียบร้อยนะคะ มีสารอาหารสำหรับพืชผัก นะคะเพื่อนๆนะคะวิธีการวิธีทำนะคะเขาจะบอกเรามาหมดเลยแล้วก็ นี่ค่ะจะบอกว่า มีสารอาหารอะไรบ้างนะคะ เหมาะสำหรับพืชผักสำหรับ ดินที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะมี อายุของปุ๋ยประมาณ 6 สัปดาห์ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ
Give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. 29 and I find myself wondering what did I do the last 10. Ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะขุยมะพร้าวของเราค่ะก็นำไปเพาะปลูกได้เลยนะคะจะใช้ปลูกดอกไม้หรือว่าเพาะต้นไม้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขาก็จะมีสารอาหารอยู่แล้วนะคะใช้ได้ประมาณ 6 อาทิตย์ค่ะหลังจากนั้นสารอาหารก็จะน้อยลงนะคะก็ต้องเติมปุ๋ยใส่ปุ๋ยเองค่ะเพื่อนๆขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ